สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ครับพวกเราก็dek nokkok นะครับ กลับมาอีกครั้งเมื่อเห็นหายหน้าหายตาไปนานไม่ได้
นานมาก
เงียบหายไปไหนนะครับตอนนี้ก็เรียนยุ่งมาใกล้ final นะครับเชื่อว่าตอนนี้เราเหลือสมาชิกกันอยู่3คน
อืม
นะครับหายไปไหนอีก2 คน
ที่เหลือไปไหนครับ
ยุ่งมากครับพี่ยอบช่วงนี้คิวเต็มวินก็ขอตัว ไปทำเรื่องมหาลัยจะมีการจะสมัครมหาลัย
จะเข้ามหาลัยว่างั้น
ก็ยุ่ง
อ๋อคือพวกเราไม่ยุ่ง
อ๋อนั้นเราขอลาไปกูยุ่งเหมือนกันครับไปแล้วครับมาเจออยู่กันสองคนนะครับบ๊ายบาย
เมื่อเรา ครับ ให้ทุกคนได้เห็นมุมมองในการอยู่ต่างแดนมากกว่าว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยเราใช้ชีวิตกันยังไงอยู่กันยังไง
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็อย่างคลิปที่ผ่านมาคนก็จะเห็นแล้วว่ารูปแบบของเราก็ จะดูไร้สาระ
ถูก
เดี๋ยวแนะนำตัวใหม่อีกรอบดีกว่า
ได้ครับได้
ตอนแรกครับคือ
เริ่มจากผมก่อนนะ
นะครับ
ชื่อเสี่ยวครับผม
เรียนอะไรครับตอนนี้
เรียน advertising ครับผม
โฆษณา
ใช่ครับ
ครับผมเรียกชื่อบิ๊กเบนครับเรียนโฆษณาเหมือนกันครับ
ชื่อพลอยค่ะเรียน graphic design ค่ะ
แล้วนี่ประสบการณ์นี้แต่ละคนนี่ก็อยู่มาที่นี่มาไม่เท่ากัน
นี่
ค่ะไม่เท่ากัน
อย่า
นี่อยู่มากี่ปี
งพลอยนี่อยู่มากี่ปี
อยู่มาประมาณหกปี
นานมาก
มาตั้งแต่ปี2009
ผมนี่ประมาณปีกับ5 เดือน
ผมนี่ประมาณ3 ปีครึ่ง
จากพลอยนะคือตอนแรกที่มาเนี่ยตอนปี2009แล้วตอนนั้นนี่ก็อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยดีเท่าปัจจุบันใช่ไหมเราก็จะเห็น อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยจากพวกหนังเราก็จะคิดว่าเอ้ยมันต้องสนุกสนานเรียนอะไรที่นี่มันต้องแบบมีปาร์ตี้เยอะเป็นประเทศที่ทันสมัยมีเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยเจริญกว่าบ้านเราเยอะ
ผมก่อนมาเรียนก็มองว่าอเมริกาเป็นแบบมาตรฐานระดับโลกเนี่ยเทคโนโลยีมันก็ดีกว่าไทยนะบางอย่างดีกว่าก่อนมาเนี่ยมองว่าเหมือนในหนังแหละเราดูหนังฮอลลีวูดยังไงก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมันต้องสวยมีที่ท่องเที่ยวกว้างๆนะก็นั่นคือภาพที่ผมคิดว่าก่อนมา
อืม
ก็เหตุผลหลักที่มาเลยนะฮะคือมาตามหาสไปเดอร์แมนกับกัปตันอเมริกา จริงๆคือคิดว่าเห็นในหนังแต่แม่ง ยิงใหญ่ปีนตรงปีนตึกกัปตันอเมริกาแม่งแบบกอบกู้โลกใช่ไหมเสือกเลือกเมืองผิดเขาอยู่นิวยอร์กกันเสือกมาเลือกอยู่ซานฟรานก็เลยไม่ได้เจอ
นี่จริงๆแล้วไม่อยากมาทันฟ้าอยากไปเจอสไปเดอร์แมน
ไม่รู้ไม่ได้ศึกษาว่าเขาอยู่นิวยอร์กกัน ตอนเลือกเรียนซานฟรานก็เลย มาอยู่เนี่ย
เปลี่ยนไปเยอะค่ะครั้งแรกหลังจากที่แบบลงเครื่องบินมาตอนแรกรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้มาต่างประเทศอะรู้สึกแบบเหมือนไป ต่างจังหวัดอะเพราะว่าหลังจากมองตอนที่เครื่องมันจะลงอะเราก็มองออกไปข้างนอกใช่ไหมวิวข้างนอกอะแต่สภาพน้ำมันออกแบบเหมือนคลองอะมันจะแบบน้ำตาลน้ำตาลมันแบบ
ของสนามบิน
เออเออนี่มันอเมริกาเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกพอหลังจากลงเครื่องมาเนี่ยคือบ้านพลอยนี่ไม่ได้อยู่ในซานฟรานคือจะอยู่นอกเมืองซานฟรานไปทางอีสต์เบย์เรียกได้ว่าเป็นบ้านนอกบ้านนอกของอเมริกา
Country เรียกว่า country country อย่าเรียกว่าบ้านนอก
แบบเออ country ร้านเลิศอะไรข้างนอกเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยทันสมัยเหมือนในกรุงเทพอย่างเงี้ยเวลาจะไปกินโดนัทอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบร้าน local ไม่
ดูกันดารกันดารอ๋อ
ดูกันดารมากอะแล้วคนแถวนั้นเขาก็จะแบบไม่ค่อยมีคนไทยอยู่อะ
และกันดารนี่มันคล้ายๆกันไกลป่ะ
มันห่างกันนิดนึงนะ <laughs> พอมา2-3อาทิตย์ก็อยากจะกลับไทยแล้วเพราะว่าคิดว่าที่นี่มันน่าจะเจริญกว่าเลยคือภาพที่คิดไว้ก็คือภาพนิวยอร์กที่บ้านนี่คือแบบตอนนั้นร้านขายชานมก็คือเป็นที่ที่หนูสามารถไป
Enjoy
enjoy ไป hang out กับเพื่อนได้แต่ที่อื่นมันแบบมันไปไม่ได้เพราะมันไม่น่าไปอ่ะ
จะบอกว่าคือแต่ละที่มันอยู่ห่างกันมากที่หนึ่งไปที่เนี่ยมันห่าง
อ่า
ใช่ใช่เดินไม่ได้
กันมาก เนื่องจากประเทศมันค่อนข้างใหญ่คุณเจียวแล้วครับได้ข่าวว่ากินข้าวเซเว่นทุกอาทิตย์เลยช่วงอาทิตย์แรก
มา ไม่จริงนะครับ
ไม่จริงเหรอ
ตอนนี้เป็นครับเข้าแต่เซเว่น <laughs> เงินไม่มีครับมาถึงวันแรกลงมาปุ๊บลากกระเป๋าสองใบใหญ่ๆลงมาปุ๊บคนรู้จักที่ซานฟรานก็ไม่มีออกมาข้างนอกฮึบเอาไงต่อวะชีวิตกูนอนไหนเนี่ยมีโรงแรมอยู่10 วันหรือ7 วันจำไม่ได้แล้วตอนนั้น
ต้องหาที่อยู่ต่อ
แล้วต่อจากนี้จะไปอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรเลยโรงเรียนก็ไม่ได้ติดต่ออะไรก็ต้องมาจัดการที่นี่ก็โชคดีรู้จักรุ่นพี่บางคนเขาก็ช่วยเหลือบ้างอะไรอย่างนี้หลายเรื่องมาถึงมันวุ่นวายใช่ไหมตอนแรกเนี่ยจะเปิดแบงก์จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นภาษาเราก็ไม่ดีฉะนั้นก็พยายามไปเรื่อยๆหน้าด้านพูดง่ายๆใช่
ก็คล้ายๆกัน อย่างเวลาช่วงแรกๆที่ไปไหนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ทำเองก็คือจะให้ป้าทำให้ตลอดเปิดมือถือเปิดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยแค่สั่งอาหารในร้านอาหารเรายังไม่รู้จะสั่งยังไงอ่ะก็เลยไม่ค่อยไปไหนคนเดียวช่วงแรกๆเพราะกลัว
ถูกต้องถูก
แต่ของผมนี่ตอนมาอเมริกาครั้งแรก feel มันต่างนะตอนมาเที่ยวเนี่ยเรารู้ว่าเรามาเที่ยวแล้วก็กลับไทยตอนที่ขึ้นเครื่องมาเนี่ยคิดว่ากูจะกลับบ้านเมื่อไหร่คือมันไม่ใช่แค่2-3อาทิตย์แน่นอนมันเป็นระยะยาวแต่พอลงเครื่องปุ๊บเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นความแย่เท่าไหร่เพราะว่ามีเพื่อนมารับลงเครื่องปุ๊บเนี่ยมื้อแรกที่กินข้าวเนี่ยกินข้าวขาหมูเลยที่อเมริกา
อ๋อ
Okay.
มาพูดถึงเรื่องน่าอายที่อเมริกากันบ้างเรื่องน่าอายของผมจะเป็นเรื่องกับพวกภาษาเพราะว่าภาษาเรามาไม่ค่อยดีอยู่แล้วพอมาหูเนี่ยฟังแปลกๆครั้งแรกเลยจำได้มาเที่ยวเลยแหละเพื่อนก็บอกว่าขอไอ้ napkin หน่อยเราไม่รู้ว่า napkin มันคืออะไรเราก็ฟังอ๋อ napkin น้ำกิน ผมก็เลยไปหยิบน้ำมาเลยครับบอกเอาน้ำทำไมเนี่ยก็มึงจะเอาน้ำกินบอก napkin เรื่องที่สองคือซื้อข้าวร้านอาหารไทยที่ food court คนขายหน้าตาเม็กซิกันมากผมก็ซื้อสั่งข้าวเสร็จปุ๊บเขาถามว่า plastic bag ถุงพลาสติกไหม
อ่า
ผมฟังเป็น80 บาทผมก็ถามไม่ไทยคนไทยเหรอครับแม่งมองหน้าผม
ไทย
มึงพูดอะไรของมึงกูก็ คืออะไรก็ถุงพลาสติกอ๋อ plastic bag ฟังเป็น80 บาท
ของผมเหรอเรื่องน่าอายเหรอบอกตรงว่าไม่ค่อยมีเรื่องน่าอายนะพูดจริงๆเพราะเป็นคนที่หน้าด้านมากแต่ว่าเรื่องที่น่าอายที่สุดเหรอเรื่องอะไรเดีย
ไม่รู้เรื่องของคุณนะไม่น่าอาย
ร้องเพลงบรูโนมาด้วยสำเนียงภาษาคนไทยแล้วก็ อยู่ดีมี homeless ออกมาช่วยร้อง ก็ไม่ได้อายนะจริงอ่ะกูหน้าด้านอยู่แล้วแหละ
เรื่องน่าอายคือมันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาแต่คือก่อนหน้าที่พลอยจะมาพลอยเคยเป็นเด็กโคฟเต้นแบบ cover ศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นน่ะพลอยก็ตัดผมสั้นแบบประมาณนี้ได้คือทรงผู้ชายเลยจริงๆมาที่นี่ช่วงแรกผมก็ยังสั้นคือ
จริงหูเลย สั้น
tomboy เลยอะไรอย่างงี้แล้วพอวันนึงเนี่ยก็เดินจะไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงปกติใช่ไหมพอกำลังผลักประตูเข้าไปก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะมาคว้ามือไว้แล้วบอกว่า no เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้ you เข้าห้องน้ำผิดแล้วก็ดึงดึงดึงเราก็ดึงดึงจะให้ไปเข้าห้องน้ำผู้ชายเราก็แบบ
อ่า
I'm not a boy I'm a girl อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ไม่ไม่ you a boy you เข้าห้องน้ำผิด you ต้องไปเข้าอีกห้องหนึ่งก็ดึงดึงดึงอย่างเงี้ยจนแม่ของเด็กอ่ะเขาออกมาจากห้องน้ำแล้วเขาก็แบบเห็นลูกเขาแบบมาดึงเราอยู่ไงเขาก็รีบคว้าลูกไปอ่ะไอ้ลูกไอ้เด็กคนนั้นก็ชี้หน้าเราก็บอกว่าแม่แม่ผู้ชายมันจะเข้าห้องน้ำผู้หญิง
อ่า
แม่ว่าไงแล้วแม่ว่าไง
ก็คือดุเด็กอ่ะแล้วก็
ก็คืออย่าถือสาเด็กว่างั้น
เออแล้วก็แบบ
อ่า
แล้วก็พาลูกเดินไปเราก็แบบโคตรอายคือคนแถวนั้นแบบมองเราเต็มเลยอ่ะเขาก็เลยรีบเดินเข้าไปห้องน้ำอย่างอายอ่ะ
ครับและนี่ก็เป็นชีวิตเราส่วนหนึ่งของเราที่อเมริกา
ใช่
ก็รูปแบบก็จะประมาณเนี้ยเป็นเรื่องแบบไร้สาระแต่มีสาระแฝงอยู่จะบอกดูเป็นไอเดียได้
ใช่ นะคะ ไอเดียได้ว่าเราอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้
ดูว่าเราอยู่
ใช่อย่าไปวาดฝันมากมันแบบว่าทุกอย่างมันจะ
ย
perfect เหมือนในหนังเลย
ใช่
บางเรื่องก็ดีบางเรื่องก็แย่แต่ผม่ว่ามาแล้วคุณได้อะไรกลับไปเยอะแน่นอน
ใช
แน่นอนครับ
แน่นอน
โอเคงั้นวันนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
นี่ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าแน่นอน
สวัสดีครับ